สวัสดีครับ วันนี้มาหมก Channel นะครับวันนี้อยู่ในเกม Find The Floppa Morphs นะครับ นี่อยู่ใน Water Park Map นะครับ ว้าว ความรวดเร็ว ไม่มีอะไร ถ้าตกลงไปอ่ะ ไม่มีโอ้นั่นตัวอะไร ปลาหมึก อ๋อ เป็นอีโมจิ ปลาหมึกสควิด มันคือ อ๋อ beach ball ตัวไหนอีกที่ไปได้นี่มันดูน่าสนใจ น่าสนใจนะเนี่ย ตรงนี้จะขึ้นยังไงก็แปลว่าต้องขึ้นอ้อ มา ถ้าจะขึ้นก็ขึ้นตรงนี้นะ เห็นเพื่อนกระโดดอยู่ เพื่อนไม่ต้องใช้โหมดปกติ นี้ งั้นเราก็โอ้ใช้โหมดวิ่งเมื่อกี้ อย่างนี้ครับใช้โหมดปกติ ติด อันนี้ใช้โหมดปกตินะ อันนี้ใช้โหมดวิ่งนะ แล้วก็วิ่งถอยหลังก้าวไปอย่างนี้ นี่ก็ใช้โหมดวิ่งอันนึงนะแล้วก็ได้อันนี้ มันไม่มี ตอนแรกไม่ต้องหาแบบดีๆมาก ก็แค่หาปกติ เดี๋ยวตอนหลังค่อยมาแบบ มันขึ้นไปยังไง อ๋อ ขึ้นไปตรงนี้นะ มันไปตรงนี้ มันเดฟอป้า มีตัวไหนที่ได้อีก นี่อย่าคิดนะว่า มันคือตัวเดียวกัน มันไม่ใช่ มันคือชักอิโมจิ มีตัวไหน มันคืออะไร รู้สึกมันมีอะไรตรงนี้เลย และนี่คือ อ๋อ มีอยู่ด้านหลังตัวนี้นะ What the เกิดอะไรขึ้น นั่งวิ่งแล้วกระโดดนะ เราเปิดโหมดวิ่งแล้วก็กระโดด แล้วยาก็ มันกระโดดค้างนะมันลื่นเร็วจัง ลื่นเร็วมากอะ่ะ นี่แหละ อย่างนี้ อย่างนี้ อึบอึบอึบกระโดดติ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 ดแล้วก็ไป อึบอึบอึบ โอ้โห โดนได้ไง โอ้โห วิ่งปกติไม่ทันนะ แปลว่ามันน่าจะ ปรับสปีดเป็นเยอะมากเลยแหละ เพราะว่ามันลื่นอะ ว่าถึงตอนนั้นเราก็ต้องทำแบบปกติแบบนี้ โอเค เข้าใจ ถึงแล้ว ถึงแล้ว ได้แล้ว กูฟอป้านะ ยูฮู เสร็จแล้วตรงหลังนี้นะ คือเป็นให้เล่นอย่างเดียวเลยเหรอ แบบเนี้ย ไม่ได้หา Floppa นี่เล่นไม่ได้ฉันก็เล่นอย่างนี้กัน ปิ้ว จมน้ำได้เหรอเนี่ย แล้วก็ใช้อย่างนี้ไป เราก็จะหาตัวที่มัน ไม่มี โอ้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  ซีกูฟอปรู เราก็จะเลื่อนแล้วก็จะมา เพื่อนนี่รู้สึกแปลกๆเมื่อกี้ มีตรงไหนอีกบ้างที่เล่นอันนี้เปล่า อะไรอ่ะ มันแค่ที่เล่นเหรอ อะไร รอหรือ เอ้า มันแค่ที่เล่นแน่เลย น่าจะเป็นแค่ที่เล่นนะ มันเหมือนเดิม ไม่เหมือนเดิม ก็เหมือนเดิม น่าจะเป็นแค่ที่ โอ้ น่ารัก เดียวป้าป้า ป้าป้าแค่แบบโอ้โอ้ มันบ่อน้ำร้อนแช่นี่ตัวอะไรอ่ะ บ่อน้ำร้อนแช่แล้วก็สวิมเมอร์นักว่ายน้ำ นักว่ายน้ำมันต้องว่ายน้ำอีกที่หนึ่งนี่ นี่คือ liquid Floppa มันใช่เหรอ liquid หรือ โอ้ตรงนี้นะ เก็บเลย water gun Floppa ถ้าปีนขึ้นได้นะ ถ้าเราลื่นลงไปแบบ speed แบบนี้เราจะเจออะไรบ้าง ลื่นลงไปแบบ speed ไม่เจออะไรเหรอ เอา โคก อุตส่าห์วิ่งมา นายผิดตัวเรา Water balloon Floppa Water balloon Floppa อี Floppa is by a chair อยู่ บนน้ำไง เจอแล้ว Fish emoji Floppa อยู่บนบัว โอเค อยู่ไหนเนี่ย บัวมันก็ต้องเป็นอันนี้สิ อยู่ไหน เดี๋ยวอ่านอีกรอบนี้ Floppa is on the อะบัวมันก็ บัว ก็เดียวกันนี่ แล้วมันจะมีอ๋อมีบัวอันนึงเหรอ อ๋อนี่ไงไม่ได้สำรวจบัวนี้ เออนึกว่าเป็นอันเดียว Fish emoji แล้วก็ Wave at a corner of a pool อยู่ตรงแบบตรงนี้ ของว่ายน้ำไม่มี ว่าย มีไหม ไม่มี น่าจะฝั่งนี้แหละ มีไหม ไม่มี corner มันก็ต้องอยู่แถวนี้สิ จะมี corner ตรงไหนได้ล่ะ โอ้สระว่ายน้ำนี้หรือเปล่า ใช่ไหม ทำไมว่ายลงไม่ได้ มันสระว่ายน้ำตื้นๆ อ๋อ ไม่ตื้น ไม่ตื้น เออนี่ไง เจอรีฟโทสเตอร์ อะไร อ่านไม่ทัน ไม่มี ไม่มี แล้วอยู่ตรงไหนได้ สระน้ำก็ยังมีอีกบ่อ สระน้ำ อ๋อ นั่นไง นี่ Floppa เจอแล้ว Umbrella Floppa on top of an umbrella อยู่บน โอ้ อยู่ใกล้ซัสเลย Umbrella Floppa Diving board อะ diving board on top of a diving board ฮะ diving board คืออะไรอ่ะ เป็น อันนั้นเหรอ นี่มันชอบอยู่กับกระ แปลกๆให้เอาห่างจากเพื่อน โอเคได้แล้ว แต่มันยังมีอีกตัวหนึ่งอะ มันอยู่ไหน อยู่ไหนอะ นี่บอลลูนได้แล้ว มันต้องหา คำไม่บอกแต่ไม่รู้มันคืออะไร F ไม่มีแฮะ เออแปลว่าต้องอยู่ที่อื่นแน่เลยท่านเดี๋ยวผมไปหาตัวอื่นก่อน Nightmare by some glass ไม่มีนะ ไม่มี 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 นี่หาไปแล้วตัดทิ้งไว้ตรงนั้นแน่เลย อยู่กับเพื่อนแบนแบน อยู่กับเพื่อนในเบแบนแบนไม่มีอีกหรอ ตรงนู้นหรือเปล่า ตรงนั้นหรือเปล่า ไม่น่าใช่น่าจะตรงนี้ ต้องอยู่มุม ไม่ใช่ แปลว่าตรงนั้น นั่น ใช่เปล่า ช่วยเปล่า อ่ะ เลือกตรงไหน การว่ายน้ำนี้หรือ มันนานก็จริงแต่มันก็ยากอยู่แหละ มันก็ไม่ได้ยากเลยขนาดนั้น เอา อึ๊บ ว่าย อ๋อต้องกะแล้วแบบนี้ ขึ้นมันสุดโลค่อยว่า ไปทีละนิด นี่ว่ายลงเนาะ นี่ว่ายขึ้น เอา เย่ให้มันดูแปลกๆแฮะ ไม่เราทำไม่ได้ อึ๊บ เกือบแล้ว เอา อะไรเนี่ย dolphin Floppa แล้วเรายังบอกก็ยังไม่ได้ There is a secret for that. Secret อีกแล้ว There is a secret มันต้องมีความลับ ต้องมีความลับ ความลับมันถูกเปิดเผย ไหนความลับ อึ๊บ ไม่มี ตรงไหนเนี่ย เขาบอกว่า there is a secret by the hotel. น่าจะต้องไปหาประมาณนึงนะ ตรงไหน อะไร ว้าว ความลับจริงๆ ผมต้องหามา คิดออกแล้ว มันต้อง ไม่จริง งั้นผมหาตัวไอ้สเก็ตบอร์ดตัวนั้นก่อน ผมจะหามาค่ะ เอา เจอหมดเลยเหรอเนี่ย แป๊บเดียวเจอหมดเลย เราขาดอีกหรือ ได้หมดแล้วนี่ นี่ นี่ แล้วก็นี่ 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 อ่ะ ครบหมดแล้ว นับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมโม Channel มากเลยนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ